ต่อกันด้วยล็อกเก็ตรุ่นสุดท้าย ที่มวลสารนั้นทันครับ แต่ว่า ถ้าเอาตามข้อมูลเชิงลึกจริงๆก็คือไม่ทันหลวงปู่เสกครับ เพราะท่านละสังขารซะก่อน เพราะวัตถุมงคลชุดนี้ออกในเดือนสิงหาคม 57 หลวงปู่เนี่ยท่านละสังขารมีนา 57อะครับ แต่อาศัยว่า มวลสารจะเป็นมวลสารเก่าที่ทำไว้แล้ว แล้วก็มีการขออนุญาตจัดสร้าง ตั้งแต่หลวงปู่ท่านยังไม่ละสังขารนะครับนะ เนี่ยครับ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์หลวงปู่ฉากบางทีเขาก็เรียกว่าฉากฟ้าครามนะ ฉากสีคราม จริงๆจะออกเขียวนิดๆนะครับ แล้วก็จะมีพระยันต์พระคาถาทั้งหลายแหล่ นี่จะเป็นชุดกรรมการนะก็ ตะกรุดทองคำ9 ดอก ครับ หน้ากากทองคำมีมุกไฟมีโอปอเม็ด ปัทวีธาตุ เกศาจีวรฮะถือว่าครบครันหมดเลยและที่สำคัญรุ่นนี้ครับ จะมีผสมด้วยผง ชานหมาก ที่หลวงปู่ฉันไว้ให้ครั้งสุดท้ายก่อนที่ท่านจะละสังขารที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ด้วยฮะ อันเนี้ยผมค่อนข้างจะชอบเรื่องมวลสารก็เลยเก็บมาไว้ศึกษา ครับ เดี๋ยวยังไงจะลงรายละเอียดไว้ศึกษาร่วมกันใต้คลิปครับ